สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD M6 FB แบตเตอรี่
สวัสดีครับข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้วนอกลู่แรกวันนี้ไปกันที่สระบุรีครับ ที่บริเวณทุ่งทานตะวันปั๊มน้ำมันมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีมีการจัดงาน Meat and Milk Festival 2024 หรือเทศกาลเนื้อนมอำเภอมวกเหล็กครับ ในงานมีการแสดงคาวบอยที่ดูสนุกตื่นเต้นเร้าใจเหมือนอยู่ในอเมริกา มีคาวบอยโชว์ลีลาการขี่ม้าและใช้แส้ในการควบคุมฝูงวัว มีการเต้น line dance หรือการเต้นเรียงแถวที่คาวบอยในอเมริกานิยมเต้นประกอบเพลง Country Roads ของจอห์นเดนเวอร์ ท่านผู้ว่าและภรรยานั่งปรบมือร้องตามไปด้วยดูมีความสุขมากครับ มีการโชว์พ่นไฟ โชว์เชฟลีลา cowgirl เล่นไวโอลิน มาถึงพิธีเปิดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคุณบัญชาชาวรินทร์บีบนมวัวจำลองใส่ถังนมที่วางอยู่กับพื้นซึ่งไม่ได้มีการซักซ้อมกันมาก่อนครับ มาถึงหน้างานก็ให้ขึ้นเวทีบีบนมวัวเปิดงานเลย เมื่อท่านผู้ว่าบีบนมวัวก็มีน้ำนมไหลออกมาจริงๆครับพร้อมมีเสียงแม่วัวร้องมอมอด้วยครับ มีรายละเอียดครบครับ นอกลู่ต่อไปไปกันที่สุพรรณบุรี ไปที่สวนอนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครับหลังวัดป่าเลไลวรวิหารชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแต่งชุดไทยใส่บาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารย้อนวันวานวิถีไทยพร้อมทำบุญทำทานให้อาหารปลานอกจากนี้ยังได้เรียนรู้สายพันธุ์กล้วยทั้งไทยและต่างประเทศที่ทางวัดรวบรวมไว้ถึง222ชนิดบนเนื้อที่กว่า4ไร่ครับ พันธุ์กล้วยที่สะดุดตาแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมก็คือกล้วยน้ำว้า
คือมีเครือเดียวแต่มันแยกมาเป็น เพราะว่าพันธุ์เนี้ย
ที่มีผ้าแพรสีแดงผูกอยู่ที่ลำต้นเพราะมีรูปร่างลักษณะที่ถูกใจของผู้ที่รักการเสี่ยงโชค
เขาเรียกว่าต้นมาหอยนะครับ เรียกกล้วยชื่อมาหอยนะครับคือมีเครือเดียวแต่มันแยกมาเป็น
โดยเป็นต้นกล้วยที่สูงเพียง1เมตร
นะครับ
ต้นเดียวออกลูก 2เครือ
นิดหน่อยว่ามันเป็น ศูนย์กล้วยแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดมาเป็นขนาด
แต่ละเครือออก 2 หวีในสภาพสมบูรณ์ อาจารย์โกยผู้ดูแลสวนกล้วยบอกว่าเป็นเรื่องแปลกครับ
คือมีเครือเดียวแต่มันแยกมาเป็น
กล้วยน้ำว้าที่ออก2เครือ คือแตกออกมาจากเครือเดียวกัน
เรียกว่าต้นมาหอย นะครับ
และออกลูกทั้งสองเครือ
เรียกกล้วยชื่อมาหอย
ไม่เคยเห็นมาก่อน
คือมีเครือเดียวแต่มันแยกมาเป็น
ก็ต้องรอดูต้นหน่อที่ขึ้นอยู่ข้างๆ ว่าจะออกลูกมาสองเครือตามต้นแม่หรือไม่
เพราะว่าพันธุ์นี้หน่อยว่ามันเป็น ศูนย์กล้วยแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดมา
ถ้าออกลูกมาเหมือนต้นแม่ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยครับ ตอนนี้มีผู้รักตัวเลขได้นำธูปมาปักเพื่อขอเลขเด็ดนะครับ นอกจากนี้ยังมีกล้วยสายพันธุ์ที่หายาก เช่น กล้วยปลีหาย กล้วยตานีด่าง กล้วยเสือพราน ทางสวนเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันครับ มีเรือโบราณพายชมสวนกล้วย สวนดอกไม้ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปมุมสูงบนสะพาน มีโซนสถานที่จัดงานแต่ง มีงานบุญ ตักบาตรทางน้ำ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ครับ
การเก็บรวบรวมสายพันธุ์กล้วยทั่วประเทศนะครับ
คือมีเครือเดียวแต่มันแยกมาเป็นสองนะครับ
มีเวลาว่างน่าไปเที่ยวนะครับ นอกลู่ต่อไปไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ที่สามแยกซอยร่วมใจพัฒนา 2 หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ขายหมูกระทะครับ แล้วกระทะย่างหมูให้ลูกค้าอยู่ไหน คำตอบก็คือไม่มีครับ เพราะที่นี่ขายหมูกระทะถ้วย
สิ้นปีเนี้ยค่ะ
คุณอรุณีศรีสวัสดิ์อายุ 32 ปี เจ้าของร้านหมูกระทะถ้วย เป็นคนย่างหมูให้ลูกค้าเองครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากทานหมูกระทะ แต่ไม่ชอบย่างเอง เพราะไม่มีเวลาหรือกลัวหัวเหม็น หรือไม่อยากทานเยอะ
โอ้มีน้ำซุปให้ด้วย
สามารถเลือกว่าจะเอาผักอะไรบ้างตามเมนูที่แปะอยู่หน้าร้าน ราคาเริ่มต้นถ้วยละ 30 บาทครับ คุณอรุณีบอกว่าขายดีตั้งแต่1ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ขายได้ประมาณวันละ 3,500 บาท ใช้หมู 10 กิโล คุณอรุณีเรียนจบปริญญาตรี ลาออกจากงานประจำมาได้ 10 เดือนแล้ว เพื่อรับช่วงต่อจากแม่ที่ขายหมูกระทะถ้วยอยู่แล้วครับ
ลาออกตอนสิ้นปีเนี้ยค่ะก็เลย
อ๋อเราลาออกจากงานประจำมาเปิดนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสืบทอดจากคุณแม่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะรายได้ต่อวัน3,500ค่ะ
อาจจะทานไม่สนุกเหมือนปิ้งย่างเอง แต่เหมาะสำหรับคนทานน้อยและผมไม่เหม็นครับ นอกลู่ต่อไปไปกันที่จังหวัดลพบุรีครับ ที่สี่แยกไฟแดงเส้งเฮงสี่แยกใจกลางเมืองลพบุรีที่ดูสงบ และมีเด็กนักเรียนมาวาดรูปน่ารักบนท้องถนนนี้ เชื่อไหมครับว่าในอดีตเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ที่นี่เคยเป็นจุดที่ลิงอาศัยอยู่กันมากมาย และก่อความวุ่นวายให้กับคนลพบุรีและนักท่องเที่ยวไม่เว้นแต่ละวัน เทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะครูนักเรียนได้ร่วมกันลงสีตามแบบที่ร่างด้วยเส้นสีขาวไว้ก่อนหน้านี้บนถนน แม้ตอนนี้ที่สี่แยกไฟแดงเส้งเหงจะไม่มีฝูงลิงอยู่อีกแล้ว แต่ก็มีรูปน้องลิงนั่งยิ้มข้างกล้วยใบใหญ่ในงานศิลปะบนถนน เพื่อเป็นการรำลึกถึงว่าครั้งหนึ่ง ลิงเคยครอบครองใจกลางเมืองลพบุรี นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังทาสีตีเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาท ทางม้าลาย ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ทั้งเมืองครับ ลพบุรียังมีลิงแต่จัดระเบียบไม่ให้รบกวนนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นครับ นอกลู่ต่อไปไปกันที่โคราชครับ ลมหนาวลมว่าวมาแล้วครับ ปกติเราเห็นคนเล่นว่าวตอนกลางวัน แต่ที่บ้านช่องโค ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เด็กๆจะออกมาวิ่งว่าวกันในช่วงกลางคืนครับ เนื่องจากในช่วงค่ำจะมีลมพัดแรง เหมาะแก่การวิ่งว่าวเป็นอย่างมาก เด็กบางคนก็จะนำไฟแสงสว่างหลากสีมาติดว่าวเพื่อจะได้มองเห็นตัวว่าวเพราะหากว่าวติดลมบนแล้วในช่วงกลางคืนจะมองไม่เห็นครับ เด็กชายภัคพลคำนนท์อายุ 10 ปี
ตั้งแต่ประมาณป .2 ครับ
หนึ่งในเด็กที่ออกมาวิ่งว่าวบอกว่า
ทุกปีครับทุกปีครับ
เป็นคนชื่นชอบการเล่นว่าวมาตั้งแต่ชั้นป .2 ปัจจุบันนี้เรียนอยู่ชั้นป .4 แล้ว ในช่วงหน้าหนาวจะชักชวนเพื่อนมาวิ่งว่าวซึ่งว่าวที่นำมาวิ่งจะเป็นว่าวจุฬาที่ผู้ปกครองทำให้การวิ่งว่าวเป็นสัญลักษณ์ของความสุขความสนุกของคนโบราณครับ เพราะการวิ่งว่าวจะช่วยให้เด็กมีสมาธิ รู้จักการรอคอย มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ รู้จักแก้ปัญหา และที่สำคัญคือมีความอดทน ไม่ได้วิ่งว่าวกันได้ทุกวัน จะต้องรอให้ถึงหน้าหนาว หรือในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ที่มีลมหนาวพัดแรง ต้องอดทนรอ 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ทำไมถึงมาวิ่งว่าวล่ะลูก
มันเป็นงานอดิเรกของผมครับ
วิ่งมาตั้งแต่น้อยเลยนี่
ตั้งแต่ประมาณป.2 ครับ
ทำแบบนี้ทุกปีไหมวิ่งทุกปี
ทุกปีครับทุกปีครับ
สนุกไหม
สนุกครับผมไม่ดูดบุหรี่ครับผมไม่กินเหล้าผมไม่ติดเพื่อนครับ
เล่นว่าวจะทุกข์ก็ตอนสายปานขาดว่าวหลุดลอยไปไกลตามกลับมาไม่ได้ครับ นอกลู่สุดท้ายไปกันที่ประเทศอังกฤษครับ ไปกันที่กรุงลอนดอนครับหนุ่มสองคนนี้วิ่งโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจคาดว่าทั้งสองคงจะเป็นเพื่อนรักที่ไม่ได้พบกันมานาน แต่ความจริงแล้วทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนในชีวิตครับนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้เห็นตัวจริงของกันและกัน แต่ที่ดูสนิทสนมกันมากเพราะทั้งคู่เล่นเกมออนไลน์ข้ามทวีปเป็นเวลานานถึง 12 ปี
Inverted, top or bottom? I'm top. Okay, right. No, yes.
เลียม แรมซี่คนสวมเสื้อสีดำอายุ 34 ปีเดินทางมาจากเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย มาพบกับจูสกิลวัย 38 ปีเป็นคนเวลส์ครับ เลียมดีใจมากถึงกับใช้มือปาดน้ำตาตอนที่ได้พบกับจูสตัวเป็นๆ ทั้งสองได้พบกันเพราะการเชิญของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ยี่ห้อไฮเซน ที่จัดกิจกรรมเกม at First Sight หรือเกมแรกพบ นอกจากคู่ของเลียมและจูสแล้วนะครับยังมีคู่เล่นเกมออนไลน์ยาวนานอีก 4 คู่ที่ไม่เคยพบกันมาก่อนในชีวิต
Nice. And happy faces cuddling up. Oh my God.
เลียมพูดถึงความรู้สึกที่ได้เจอจูสเป็นครั้งแรกบอกว่าเป็นเรื่องเหนือจริง ทั้งคู่บอกว่าก่อนพบกันตื่นเต้นจนตัวสั่นทรงกายแทบไม่อยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งเล่นวิดีโอเกมข้างกันครับ
Inverted, inverted.
เลียมบอกว่ารู้สึกแปลกที่เห็นร่างกายท่อนล่างของจูสเพราะปกติแล้วทั้งคู่คุยกันออนไลน์เห็นเฉพาะช่วงบนตั้งแต่เอวขึ้นไปครับ ก่อนที่จะเจอกันเลียมก็อดคิดไม่ได้ว่าจูสจะมีพุงที่ดูแปลกๆหรือเปล่าหรือจะเดินท่าทางตลกหรือไม่ ซึ่งจูสก็หยอกกลับนะครับว่าที่เลียมพูดแบบนี้เพราะอิจฉาที่จูสสูงกว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้เลียมโม้ว่าตัวเองสูง200 เซนติเมตรครับ
Way down, inversion, not inverted.
โลกสมัยใหม่ทำให้คนที่ไม่เคยพบกันเป็นเพื่อนสนิทกันได้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่สวัสดีครับ